ความยากคือตัวเลขมันเคลื่อนที่ครับ
7 4 1 2 5 8 1 8 3 2 6 4 7 1 ครับ
เฮ้ย 15 ค่ะ
คิงโพดำครับ
แล้วข้างบนของคิงโพดำคืออะไรฮะ
ไม่บอกเลขสักหน่อยเหรอคะ
ไม่บอก
10 โพดำครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
เภียรินจำปฏิทินได้700 ปีครับ ครับ ครับ
1,909 ครับเดือนกันยาครับวันที่
วัน
22 ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเภียรินฮงนะครับ อายุ 22 ปี เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากประเทศกัมพูชา ปัจจุบันเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ชั้นปีที่ 4 ครับผม
โอ้พูดชัดเลย เรามีประเทศเพื่อนบ้านมาแล้ว
เภียรินทำไมถึงได้มาเป็น นักศึกษาแลกเปลี่ยนได้อะคะ
คือผมพ่อแม่เลิกกันตั้งแต่ผมอายุ 11 ขวบ ผมเกิดมาในครอบครัวที่ จนอะไรแบบจนก็ได้นะฮะ คือผมรู้ว่าแม่ติดหนี้ติดสินเยอะมาก มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมซื้อขนมปัง ก้อนหนึ่ง แล้วผมต้องทำยังไงกินให้ได้ 3 วัน
ครับ
คือไม่อยากจะเป็นภาระของครอบครัวก็เลยพยายามสอบชิงทุนมาเรียนที่เมืองไทยครับผม
ครับ
แล้วทำไมถึง มาเมืองไทยอะคะ
คือประเทศไทยเนี่ยเขาให้ทุนกัมพูชาเยอะมาก เขาให้ทุกปี ปีละประมาณ200 กว่าคนนะครับผม
เฮ้ย
แล้วเขาออกให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษา การใช้จ่ายหอพักอะไรเนี่ยออกให้หมดครับผม
เหรอ
ครับ
อ๋อเมื่อกี้ที่บอกว่า ตอนเด็กๆเนี่ยที่บ้านมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นส่งผลอะไรกับชีวิตเราบ้างไหม
มากครับผม คือพูดอย่างนี้คือมากผมเวลามีปัญหาเนี่ยครอบครัวมีปัญหาเนี่ย พ่อแม่ทะเลาะกันเกือบทุกวัน
ครับ
มันทำให้ผมเป็นเด็กคนกลายเป็นเด็กคนหนึ่งที่กลัวสังคม ไม่อยากออกจากบ้าน
อ๋อ
ไม่อยากไปโรงเรียนคืออย่างนี้คือกลัวคนอื่นประมาณนั้นครับผม
ครับ
แล้วตอนนั้นที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กขี้กลัวแต่วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วโอ้โหเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนแล้ว
ไม่เห็นอะไร ครับ
อะไรคือจุดเปลี่ยนคะ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่พี่ชายเขาบอกว่าถ้าอยากจากไอ้ความกลัวสังคมไอ้นี่แบบเนี้ยคือพยายามอ่านหนังสือ อ่านหนังสือให้เยอะที่สุด หนังสือที่ผมอ่านส่วนมากจะเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเกี่ยวกับจิตวิทยาเพื่อรักษาตัวเองให้ดีขึ้น
ครับ
แล้วมันทำให้เราค้นพบความสามารถของตัวเองค้นพบสิ่งที่เราชอบคืออาจจะจำตัวเลขจำอะไรหลายๆอย่างครับผม
อ๋อเรามีนะเรามี
เราเคยมา
ครับ
ชื่อบินได้เคยดูไหมคะ
เคยดูครับพี่บินเนี่ยเขาออกรายการเขาจำไพ่จำตัวเลขจำไอ้รูบิกปิดตาใช่ไหมครับ
ใช่
บินครับทำความเข้าใจกับรูบิกทั้ง 30 ลูกนี้ครับ
คือแค่เราเห็นเราก็มวนท้องแล้วอะค่ะ
ตอนนั้นผมก็อยากเก่งเหมือนพี่บินครับผม ก็เลยพยายามเก่งเหมือนพี่เขาบ้าง อยากจะไปแบบเจอคนระดับโลกครับผม
เหรอ
แล้วก็เลยอัดคลิปส่งเสนอรายการครับผม
อ๋อเหรอ แล้วเคยไปแข่งอะไรยังไงมาบ้างยังหรือว่าที่นี่คือเวทีแรกเลยที่จะมาโอ้โ
ไม่เคยครับ เวทีแรกครับผม
เอาแล้ว
ห
แล้วเวลาจำเนี่ยใช้วิธีจำยังไง
จริงๆแล้วเทคนิคในการจำเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกัน เขาจะจินตนาการเป็นรูปภาพทั้งหมด แล้วก็เอารูปภาพไปบันทึกในสถานที่ที่เราคุ้นเคยที่สุด
อ๋อใช่ใช่
อ่า
ประมาณนั้น แล้วก็จองเป็นสตอรี่
อ่าความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ครับ อยากขออุปกรณ์การเรียนหนังสือสมุดอันนี้ให้เด็กยากจนที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมิครับผม
อ๋อทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นจังหวัดชัยภูมิ
คือผมต้องขอบคุณชาวชัยภูมิทุกคน 3-4 ปีที่ผ่านมา ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงชีวิตเยอะมาก ผมมาเมืองไทยผมกล้าหาญเยอะเลย
อืม
ตอนแรกผมไม่เคยคิดว่าผมจะมากล้าหาญออกรายการแบบนี้ เพราะฉะนั้นก่อนจะจบเนี่ยผมอยากทำอะไรดีๆ เพื่อการตอบแทนก็แล้วกันนะฮะ
เภียรินจะต้องจำตัวเลข 30 ตัวเลขภายในเวลา 30 วินาทีครับ
เอาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วอย่างนี้
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเกมครับ
น่าจะโอเคครับ
ความยากคือตัวเลขมันเคลื่อนที่ครับ
ใช่
มันไม่ได้ค้างไว้มันเคลื่อนที่ด้วย
โอ้
ทีมงานครับขอเฉลยครับ น้องจะไล่ตัวเลขจากตัวเลขแรกไปที่ตัวเลขสุดท้ายครับ
เหมือนกันเลยได้ห้าเองอ่ะ
ผมบอกได้เลยว่าโจทย์นี้ยากมาก
เลข กับเรื่องราวจนชิน
ท่านคณะกรรมการครับและนี่คือตัวเลข30ตัวในความจำของเภียรินครับเภียรินครับไล่มาทีละตัวครับ
7 4 1 2 0 3 5 3 2 7 9 4 08 43 13 26 58 18 32 64 71 ครับ
โอ้โห
โอ้เป๊ะ
ชี้แล้วไม่ทัน
โอ้โห
เดี๋ยวผมถามนิดนึงเมื่อกี้มันมีจุดสะดุดที่คิดไปนาน
พี่ลินเมื่อสักครู่มีจุดไปนิดนึงเพราะอะไรครับ
ภาพมันหายไปพยายามดึงมากลับมา
โอ้ภาพที่หายไปคือภาพของอะไรครับ
ภาพของ ผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังเต้น
นี่คือตัวเลขอะไรครับผู้ชายกำลังเต้น
2794
เขาจำเป็นภาพครับ ผู้ชายกำลังเต้นโอ้โหน่าทึ่งมากแต่ยังมีให้ทึ่งมากกว่านี้ครับทีมงานครับอุปกรณ์ขึ้นมาเลยครับ โอ้โหเกมนี้โหดแน่นอน ท่านคณะกรรมการครับ ไพ่1สำรับมี52ใบ เราจะเรียงไพ่ลงไปให้ครบทั้ง52ตัวเลขแล้วให้เภียรินจำ ท่านคณะกรรมการครับช่วยกรุณาสับไพ่ให้ละเอียดที่สุด
หน้าที่นี้น่าจะต้องเป็นของคนนี้
สับหน่อยพี่ พี่ออกรายการไป แม่รู้ว่าเล่นไพ่เป็นนะ
โอ้โห
เฮ้ย
ลีลา
ไม่ธรรมดานะเนี่ย เอ้ย
มือเท่าไหร่
เราเล่นเพื่อการศึกษา เราเล่นเพื่อการศึกษา
ผมจริงจัง อ่ะอีกสักที
ผมขอตัดทีนึงนะฮะ
ปั๊บ
ครูไม่เคยเล่น ครูขอเคาะสักที
ขอที
เดี๋ยวนะแล้วไปเข้าใจเรียนรู้มาจากไหนฮะ
บางทีมันเป็นเรื่องของระบบการศึกษา
มันเป็นประสบการณ์นะ
ครับครับครับ
เชิญนะ
ทีมงานครับช่วยเรียงไพ่ทั้งสำรับนี้ให้ครบครับ
อีกแล้วอ่ะอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ
ยากมาก
ทีมงานเรียงครบแล้วนะครับ เราจะให้เวลาเภียรินในการจดจำไพ่ทั้งหนึ่งสำรับครับเภียรินครับ หันไปมองได้แล้วครับ
เหนื่อยนะครับคือมันดูเหมือนเล่นๆกันเล่นๆนะแต่มันใช้
มันใช้สมองส่วนหน้าแล้วเขาบอกว่ามันเทคออกซิเจนเยอะมากพี่
โอเคครับ
ในตอนที่เราท้าทายทดสอบบิน ท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่ารายการมีการทริคกับบินครับด้วยการให้ดูเงาที่สะท้อน
โอ้โห
จากตัวเลข
มีคนโอ้โหจินตนาการดีมาก
มีคุณบอกอย่างนั้นซึ่งโอ้โหเราก็มันมีเงาสะท้อนจริงๆเพื่อความชัดเจนครับ เภียรินครับขออนุญาตปิดตาครับ ปิดตา ท่านคณะกรรมการครับ ท่านถามเลยครับว่าเลขเนี่ยครับเช่น33คืออะไร10คืออะไร36คืออะไรอย่างนั้นเลยครับ
โอ้โห
จริงเหรอ
อย่างนั้นเลยครับ
เอางี้เลยเหรอ
ได้เลยครับ เริ่มจากพี่หอยครับ
24
24ครับพี่ลินครับ
1ขลันตับครับ
1ข้าวหลามตัดถูกต้องครับ
ครับ
ครูเงาะครับ
15ค่ะ
15ครับ
คิงโพดำครับ
คิงโพดำถูกต้องครับ พี่หอยว่าไงครับ
ขอท้าเพิ่มได้ไหมฮะ
ได้ว่า
เมื่อกี้ 15คือคิงโพดำใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วข้างบนของคิงโพดำคืออะไรฮะ
ไม่บอกเลขสักหน่อยเหรอคะ
ไม่บอก
ร้ายอ่ะ
10โพดำครับ
10โพดำถูกครับ
แล้ว ข้างล่างเฉียงขวาของสิบโพธิ์ดำคืออะไรครับ
ข้างล่างเฉียงขวาคือข้างๆคิงโพดำครับ
ครับ อ่าครับ
เอาสองฝั่งเลยครับเอาสองฝั่งเลยครับ
เอาสองฝั่งเลยครับ
ข้างๆคิงโพดำสองฝั่งมีอะไรครับ
ขอแป๊บนะฮะ มี5ดอกจิกกับ เอโพแดงครับ
ถูกต้องครับ พี่หอยครับ
เมื่อกี้15คิงโพดำใช่ไหมฮะ ถัดไปอีก6คือ เลขอะไรครับ
ถัดไปอีก6นะครับ
ควีนโพแดงครับ
ถูกต้องครับโอ้โห
โอ้ย
ท่านกรรมการครับเกมสุดท้าย ทีมงานบอกผมว่า เภียริน สามารถจดจำปฏิทินได้ อย่างแม่นยำ เอาอย่างนี้ครับพี่หอยครับ
ฮะ
พี่บอกวันที่บอกเดือนบอกคศ แล้วเภียรินจะตอบได้ว่าคือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
นี่คือปฏิทิน100 ปีอย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรอย่างนั้นครับ
ว้าย
เหรอ
ปฏิทินอยู่ในมือผมละ
ครับ
พี่บอกปีก่อนผมจะได้เปิดไปด้วยพี่เอาปีไหน
ปี
ครับ ครับ
1969ครับเดือนกันยาครับวันที่22ครับ
วัน 22 กันยา 1969 คือวันอะไรครับ
อังคารครับวันจันทร์ครับวันจันทร์ครับ
วันจันทร์
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าถามจริง
นี่ครับ
เฮ้ย
ถูกต้องครับ
เฮ้ยไม่ได้ดิ
วันจันทร์ถูกต้องครับ
อันนี้เวียดนะเว้ย
ตอบเร็วด้วยอ่ะ
นี่ สมาคมโหราศาสตร์สั่นสะเทือนเลยนะคะ
อันนี้เวียดเลย
ถามอย่างนี้ได้ด้วยนะครับบอกสัปดาห์ที่2ที่
อย่างนี้ได้ไหมคะถ้าเป็น
3เอาปีก่อนครับ
ปี1984สัปดาห์ ที่
ครับ
2ของเดือน กรกฎาคม
1984สักครู่นะครับสัปดาห์ที่2ของเดือนกรกฎาคมนะครับ
วันพุธ
วันพุธนะครับ
คือวันที่เท่าไหร่คะ
วันพุธสัปดาห์ที่2วันที่11ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่สิ
ท่านคณะกรรมการครับเอาอย่างนี้ครับ
ใช้อะไรวะ
ข้อมูลที่ทีมงานบอกผมคือเภียรินจำปฏิทินได้700ปีครับ
เอาแบบถ้าเราต้องรอวันที่1มกราคมอะครับ ให้เป็นวันจันทร์อะ เราต้องรอถึงปีอะไรครับเนี่ยเอาใกล้สุดเอาเร็วสุดเนี่ย
ใกล้สุดครับ1 มกราคมที่เป็นวันจันทร์
1 มกราที่เป็นวันจันทร์นะปีอะไรใกล้สุด
2024ครับ
2024ถูกต้องครับ จันทร์แรกของเดือนมกราคมคศ2219คือวันที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ย อีก200ปีอะครับ
อีก200ปีครับ
เราคงอยู่ไม่ถึงมั้ง
ครับ
อาจจะได้เกิดใหม่
วันที่4ครับ
วันที่4
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
บ้า
ฉันจะรอดูนะว่ามันจะถึงวันที่4ไหม
โอ้ย
ไม่น่ากู
ท่านกรรมการมีอะไรสงสัยไหมครับ
ไม่มีหรอกครับ
ไม่มีข้อสงสัยครับ
ผ่านครับขอบคุณครับ
ผ่านครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ